ขึ้นรถเอ้าลงยางยางเอา มองแล้วก็ เอาลงก่อน
เออเล่นไปเลย เออเดี๋ยวไปถ่าย
เพื่อนอาบน้ำเพื่อนอ่ะ
บ่ โอ้ บ้านยังนี่
บ้านกระตัด
อ๋อนี่บ้านกระตันพี่น้องตอนนี้เฮาฮอดบ้านกระตันแล้วนี่ อันนี้คือบ่อนอาบน้ำประจำหมู่บ้านเพิ่นว่าบ่าว มันคนเดินทางเพิ่นเคยผ่านมา
กระทุงตาก
สังเกตนี่ครับ นี่ พกเส้นผ้าถุงตาก
ตรงนี้นะ
กางเกงสลิปกางเกงใน
ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นสิมาอาบน้ำครับ
โอ้บ่
มาอาบน้ำยามมื้อแลงที่เฮาขี่ไก่เห็นบ่มื้อน่ะทุกคำน่ะ
โอ้
อยู่หลายๆน่ะ
แม่นแม่น
มองนี่ก็สิเป็นหมองทูค้าทูแข่ง เพิ่นสิเอาหินกันไว้ให้น้ำมันพอได้มุดเล่นนะ ครับสังเกตง่ายๆมีเสื้อผ้าตากอยู่
โอ้
บ้านกระตันเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮากับพี่เก่งThe
บ้านกระตัน
Story เฮาสิพากันไป
ครับผมอันนั้นคือสวน
ชมวิถีชีวิต ชาวบ้านตอนนี้เนาะเดินเบิ่งหมู่บ้านเนาะพี่เนาะเบิ่งหมู่บ้านบ้านกระตันเนาะ
แม่น แม่น เลาะ แม่นเลาะพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องว่าชนบทของบ้านกระตันน่ะ
เพราะว่า เป็นจังไดเนาะ
เป็นจังไดแต่ละบ้านแต่ละหมู่บ้าน
เฮากะ เฮามาดูได้แต่เฮาบ่ได้รอจักเทื่อก็พากันรอเบิ่งเนาะพี่เนาะ
โอเคโอเค
ชมเบิ่งครับพุ่นแบ่นะ
โอ้สุดยอดสุดยอด นี่แบ่พี่น้องแบ่
หลายคัก
น้ำนี่ไหลตลอดเนาะช่วงนี้เนาะ
หลายตลอดพี่หลายตลอดนะครับเฮากะสองคนเฮากะสิ เฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งว่า
วิถีชีวิต
แต่ละหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเพิ่นเป็นจังได
แม่น
พื้นที่ตั้งหมู่บ้านเพิ่นเป็นจังได
แม่นแม่น
เบิ่งนี่โอ้เก่งคักแบ่นี่ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศบ้านกระตันเนาะครับทุกคน
บ้านกระตัน
เดี๋ยว ชมบรรยากาศหมู่บ้านด้วยกันครับผมไปแล้วครับไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ
ครับผมมาย่างเข้าข้างในครับพี่น้องแม่น
ว่าจังได
ตั้งไว้ซื้อมันบ่ล่มบ่ฮะ โอ้ นี่พี่น้อง
ประชาชนเนาะ เพื่อนพ่อแม่ประชาชนเนาะ มากันไปครับ
ข้าเจ้าตั้งไว้ฐานมัน พี่น้อง เอ๊ะมันบ่ล่มบ่
ครับบ้านเพื่อนพ่อแม่ประชาชนเนาะ เพิ่น เดี๋ยวเอาท้าไม่เหี้ยเนาะไม่เหี้ยไม่ค้างเนาะมาเห็ดกันลม ก่อนหน้านี้ เพิ่นสิสานใหม่ แล้วก็เพิ่นสิ
นี่ครับพี่น้อง
เฮ็ดใหม่ครับทุกปีเนาะ
เอ๊แต่แปลกอ๋อ บางต้นก็เพิ่นก็ตั้งไว้ในไม้ซื่อๆเนาะบางต้นเพิ่นก็ฝัง นะครับพี่น้องอันนี้ก็จัก แปลความหมายว่าจังไดเนาะเฮาก็บ่ เข้าใจ บ้านกะตัน เมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง สบายดี
ไปดิกินข้าว
กินข้าวเนาะโอ้ ข้าวเช้าป่ะ
เขามาถามพ่อ
โอ้ข้าวเช้า
เพิ่นตั้งไว้เฮ็ดหยังนะเพื่อน หลังตำเพิ่นก็ตั้งนะครับ
อ๋อ อ๋อ
หลังตำเพิ่นก็ตั้ง
โอ้บางเฮือนก็มี แนวสีขาวโอ้บ้านนี้มีไฟฟ้าแล้วตัวนี้
ไฟฟ้าบ้านสุดท้ายครับ
โอ้ โอ้บ้านสุดท้ายนะครับเข้าไปข้างในก็ บ่มีแล้วไฟฟ้า รถไถมีแล้ว
บางหลังนี่เขาเห็นเพิ่นตั้งไว้ซื่อๆมันมีหยังคือบ้านหลังนั้น เพิ่นตั้งไว้เฮ็ดหยังคือกันปลวกบ่พ่อ บ่อันนี้คือเขาตั้งกันปลวกกินบ่
เฮา
เสาปูน
คือบ่ฝังดินนะ
แต่แบบอยากเฮ็ดเฮือนดินแต่บ่มีเงินอยากเฮ็ดเฮือนธรรมดาอีก
เออมันยันมันมก มันกิน
โอ
มก้มันเอาความมก
เออ
โอ้คือเฮือนหลังใหญ่น่ะเพิ่นก็วางไว้ในเสาซื่อๆน่ะกันปลวกบ่
เออกันป
พวก
เออเฮาคือบ่ฝังดินนะบางเห็นบางเสาบางต้น
วกแหละ
ขนาดพังมันบกกิน
บ่ฝังดิน โอ้โอ้ถ้าฝังนะกิน
ปลวกกิน ปลวกกินง่าย
เออเข้าใจเข้าใจ
มันบ่ใหญ่ถึงทำนี่ใหญ่ มันแลบๆนะบก
ปวกนะโอ้ โอ้แสดงว่าอยู่นี่นี่เพิ่นภาษาบ่ได้แม่นบูเนาะ
บลูครับภาษาบลู
บูว่ะแต่ว่าฟังภาษาลาวเฮารู้เรื่อง
รุน
รุ่น รุ่น
เออ
ภาษารุ่น
ถ้าเราละพวก
ภาษาลาวพวก
เรานึกว่าจะถามเรื่องปลวก
อ๋อโอเคโอเคคนละความหมายโอเคเป็นหยังรุ่น
เขาได้เห็นเฮา หักนั้นชื่อละ
โอ้ พ่อกันศาสนาคริสต์
เฮ็ดหยังน้อน่ะเนาะ
คนสมัยหืนไล่
จดเบอร์ให้
จดปึ้ม
จดปุ่มให้เพิ่น
5 ปี
นึกว่า
โอ้มีศาสนา
ขายเลขบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเยซูคือกัน
อ๋อ โอ้เยซูเออแม่นเยซูอาเมนอาเมน
ศาสนาคือกัน
เออ
5-6 ปีแล้ว
โอ้เข้าใจแล้วบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนนี่ เพิ่นตั้งไว้ก็คือ บ่ให้ปลวกกินพี่น้อง บางเสาบางต้นเฮาก็ฝังดินไว้แต่บางต้นที่ เฮาย้านปลวกหลายๆเฮาก็
กันปลวกกินเนาะ
เอาห้องใส่ไม้ใส่หยังไว้เพราะถ้าฝังดินนี่คือปลวกกินแน่นอน
แล้วนี่เพิ่นคอกงัวคอกควายเพิ่นก็แบบผูกใส่กลางบ้านมันเลยได้นี่เนาะ บ่ได้มีคอก
นี่น้ำมดนี่ลวดน้ำ
โอ้น้ำท่วม
น้ำท่วมปีปียังว่าปี
มีน้ำท่วมนี่เอาไปเลยเฮือนนี่ซำนี้ไว้น้ำ
บ่ ได้ท่วมทุกปีแต่ว่า
เฮือนนี่นะ
บ่
เออไปเลยคันน้ำท่วมหากเฮ็ดปี
2ปีเลยบ่ท่วม
โอ้เพราะว่ามันไกลน้ำเซ่เนาะ
นี้เฮ็ดเฮือนน้อย
นี่น้ำที่นี่
ไปนี่แสดงไปนี่แสดงว่าไปกับน้ำ
เออไปกับน้ำเลยคันน้ำท่วมฮอดนี่
ไก่น้ำเซ่ครับเดี๋ยวเราสิพา
อ๋อ
ทางนี้
บ่อยู่แล้วเฮือนนี่
โอ้
คล้ายๆ
พัน
ลอยไปเลยเนาะ
เออลอยเลยเฮ็ดซื่อๆเลยเฮือนนี่มันต่ำเด้เฮ็ดต่ำ
เออ โอ้แม่น
เฮ็ดสูงก็บ่พอแน่
แต่ว่า
โอ้น้ำท่วมคือกันเนาะ
ซุมื้อนี้ก็บ่ท่วมแล้วเนาะ
มันไกลน้ำเซ่มันเป็นไปได้เนาะมันไหลสาดเนาะ
หรือว่ามี
ท่วมสามเทื่อแล้วท่วม
ท่วม อ๋อ
มาไปเฮือนมันนี่ไปหมดเลย
บ่ โอ
เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งน้ำเซ่มันไกลน้ำเซ่มันเลยท่วมง่าย
้ อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวลงไปจักหน่อยก็เป็นน้ำเซ่ย่างออกไปในบ้าน
ครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยวลงไปเบิ่ง
กินข้าวกินน้ำก่อนแม่
โอ้ขอบใจขอบใจอันนี้ห้างหมูบ่นี่
แม่นบ่มีหมู่แล้ว
บ่มีหมูแล้วเหลือแต่ห้าง
หมดหมูตายผักหมดนี่
โอ้ หายากเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะไฟฟ้าครับเป็นไฟฟ้าหมู่บ้านสุดท้าย
วันสุดท้ายเลยหันก็บ่มีแล้ว
เข้าไปแล้วบ่มี ผมเข้าไปข้างในมืดตึ๊บเลยพ่อใหญ่
คานี้แหละภาษา
ครับผม
มัน
เขตนี้ก็นับนี่จากไปฮอดห้วยพงก็เป็นภาษาบลูเบิดเนาะ
เออหาดูหมด
โอ้น้ำเคยท่วมพี่น้องนี่
ภาษาบลู แต่แถวนี้เราเว้าคำลาวได้
น้ำเซ
เว้าภาษาลาวได้
อ๋อ เพราะว่าเขามีโรงเรียนอยู่เนาะ
อ๋อหูเห็นมันบางอย่างน้อย
อ๋อวังแยง
ตั้งแล้วหูเห็น
บ่ สมัยพ่อนี่ก็ยังบ่มีแหล้วเนาะโรงเรียนเนาะ
ทีนี้สมัยนี้สบายเลย
เออสมัยนี้สบายแล้ว
ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็มีแล้ว
โด ยอ้าวขอบใจเด้อเดี๋ยวย่างเลาะจังน้อย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ เมื่อไรบ่
บังอกี้ยินดาว
แต่ว่าอันตำเขาบางบ้านเพิ่นตำอยู่บ่แถวนี้
ตามเมื่อบางก็ตาม
โอ้บางบ้านก็ตำแต่บ้านใดเพิ่นบ่มีเครื่องก็ตำเอา
อืม อ๋อ
ก็อ๋อเฮาก็ยังสิเห็นครกอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่
โอ้นี่คกยังอยู่
ครับบรรยากาศครับ โอ้ บรรยากาศบ้านท่านนี่เขาคือเขาทาแท้เนาะ
เออ
ครับโอ้ผู้สาว
สบายดีสาวโอ้เห็นอย่างเนาะสบายดีแม่
ไปดี
อันนี้เฮายังใส่อยู่บ่นี่
ใช้เยอะตับ
ใส่ตำอยู่
ตำข้าว
โอ้แบบเฮาบ่มีเครื่อง
เอาไม่
เออเฮาก็ต้องได้ตำเออนี่พี่น้อง
ตำคู่มือ
ตำคู่มือ ตื่นมาเช้าก็ตำเนาะ
ตับ อะไรตำเจอ อันยังกินข้าว
เออบ่ได้ตำก็บ่ได้กินข้าว อันนี้สวนผักเนาะโอ้มีสวนผักเฮาบ่ต้องไปซื้อในเมือง
บ่มีเงิน
บ่มีเงินเออเฮาบ่มีเงินเฮาก็ต้องปลูกเอง
ปลูก
ปลูกเองกินเอง ลูกสาวบ่นี่
เออ
โอ้ลูกสาวก็บ่ได้ไปเรียนเนาะ
บ
หรือว่าเสาร์อาทิตย์บ่
่ ได้ไปเฮียน
อ๋อบ่เรียนเลยเนาะ โอ้นี่สาก นี่ครับพี่น้องสังเกตว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่เอาเสาลงดิน ได้ความรู้มาแล้วครับพี่น้องนั่นก็คือ เพิ่นยันปวกกินเนาะ ถ้าเอาลงดินคือปวกกินทันที นี่ครับ
บรรยากาศดีครับถ้าขี่รถผ่านแถวนี้
นี่ครับ
ว่ามันได้บรรยากาศ
อันนี้เฮือนอันนี้เพิ่นก็แยกเตาไฟ บรรยากาศดีครับพี่น้องบ้านคูน เดี๋ยวเฮา เลาะเอาบรรยากาศกับมันคนเดินทางสักก่อน โอ้ผู้บ่าว เบิ่งเด็กน้อยผู้บ่าวไทยบ้านเนาะเล่นเดี๋ยวไปเบิ่งเขาเจ้าเล่นหยังเนาะเล่นมะแก้ววะโอ้เล่นมะแก้วบ่บ่าวเล่นมะแก้วโอ้เล่นมะแก้วดีดมะแก้วโอ้ยสมัยยังน้อยเฮาก็เล่นนี่ละดีดมะแก้วแข่งกันนี่โอ้ไปใหญ่เลยพุ่นน่ะดีดมะแก้วเล่นเสียเงินบ่เล่นเอาเงินกันบ่
เอาบีนี่แหละ
นี่ครับบรรยากาศน้อยๆเฮาก็เคยเล่น
ก็เปล่า
คือเขาเจ้านี่แหละพี่น้องดีดมะแก้ว
เปล่า
เอามายิงมาโอ้
เอาเปล่าเพลงมือก้อนสู้ลูกเปล่าเพลงไม่ได้แบบเพลงหรอกสองอันสองอัน
<laughs> อันนี้วิถีชีวิตของเด็กน้อยผู้ชายผู้หญิงเนาะที่ว่าว่างบ่ได้ไปห้ามไปเฮียนเสาร์อาทิตย์พี่น้องโอ้ยบรรยากาศคือสมัยเฮายังน้อยเลยเล่นมะแก้วอันนี้ไหมนี่ครับ
น้ำยอมผมมีน้ำยอม
มันมีน้ำยอมเบิ่งครับพ่อหน้าเรางานฝีมือได้นี่
สบายดีพ่อเฒ่า
เจ้า
โอ
ถ้าเซ็ตแล้วนี่60
้
บาทเนาะพ่อเนาะ
บ่30เงินลาวนี่
สามโอ้
30,000ก็60 บาท
30 พัน
30 อ๋อ30,000
30,000ก็ประมาณ60 บาทพ่อ
ไม่หยังไม่ฮวกไม่ไผ่
ไม่พุก
ไม่พง
ไม้พุงไม้พุง
แม่นเฮาอาจสิบ่จักอาจสิเอิ้น
ไม้พุงน่าจะเป็นไม้ไผ่อะเนาะ
คนละแบบแม่นโอ้ยเนาะ
อ๋อ เฒ่าปานนี้ก็ยังหารายได้อยู่เนาะ
ยังหาเยอะยังเอ็ดหยังบ่มี
พอยัง ยังมี มีแห้งเนาะมีฝีมือด้านนี้
ไปเทงานจีนนะบ่แห้ง
แมน
เฮ็ดบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
ดีน้อย
เบิดแห้งแล้วนี่ครับพอเฒ่าเราสานกระติบเข้า
ฉันดีก็ต่อเราต่อ
เราต่อ
ข้าวปีเพิ่นลงไปเบิ่งน้ำ
อันนี้เอกลักษณ์ของทรงผมพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย <laughs> หัวโอ้ยอีหยังนี่มักกิ้งล้อวะโอ้ยให้ซ้ำบัดนี่เล่นมักกิ้งล้อพี่น้องเอ้ยสมัยยังน้อยเฮาก็เคยเล่นคือการมักกิ้งล้อนะ
ก็เจ้าก็เจ้าว่า
ให้ละยาน
ยาน
ยานบรรยากาศครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่เฮือนอยู่นั่นไปพี่น้องอันนี้ก็คือคอกงัวคอกควายพี่น้องมาเบิ่งติดกันกับแม่น้ำอันนี้คือแม่น้ำเซพี่น้องนี่เพิ่นว่านี่ลำน้ำเซ
ลูกระเบิดก็แตก
ใส่
ลูกระเบิดก็
ห้วย ระเบิดบ่แตกก็มีบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ป้ายระเบิด
ปลายหัวมันบ่
มันแมนป้ายระเบิดที่ป้ายระปืนแหละ
โอ้อันนี้ก็ยันระเบิดอยู่พี่น้องนี่
นี่ครับนี่
ว้าย
ป้ายระเบิดป้ายบ่คือลูกปืน
ว้ายมันนี่มันปลายระเบิดเด้เจ้านายเอ้ย
นี่กระป้างที่มันระเบิดที่มันถิ่มย่นถิ่มลงมาน่ะมันแตกออกจากกัน
อ๋อปางมันออกกาบมันน่ะ
อัน นี้ท่อน้ำมันได้นี่
น้ำมัน
ท่อน้ำมัน
ท่อส่งน้ำมัน
แมนท่อน้ำมัน
ไม่
สมัยสงครามนั่นนี่
ไม่ตัวนี้ ว่าบ่ถึกจังหวะมันแตกบ่เฮ้ย
โอ้ย
ฮะ
น่าจะเป็นปลายเล็กอย่างเดียว
บ่
ครับน้ำซี่นั่นน่ะ
โอ้โธ่ โกนปลายเล็กอย่างเดียวนี่ โอ้ตัว โอ้ย ยอด โอ้น้ำเซ ตัวไหนที่มันไหลแห้งๆฮะ
น้ำตัวนี้แหละแต่มันไหลลงไปทางลุ่ม
โอ้พวกนี้เป็นแอ่งมันเนาะ
แม่น โอ้เป็นอาบน้ำพอดี
โอ้ผู้สาวบ่ โอ้ย
นี่ครับ
บรรยากาศ
กว้างนะแถวนี้
จังซี่คันมีน้ำจังซี่อยู่ข้างเทิงเนาะมองเขาบ่มีไฟฟ้านะ เขาเจ้าก็จะได้มีโอกาสหาปูหาปลา ง่ายขึ้น
แม่น
โอ้ย
บรรยากาศโอ้ย
สุดยอดเลย มีลำน้ำเซนะครับล่อเลี้ยง วิถีชีวิตของไทบ้านเนาะ บ้าน
มันกระตัน
กะตั่น ไปพี่น้องเลาะอีกจักหน่อยเฮากับพากัน
เนาะ
มันคนเดินทางกันเลาะ ออกไปเรื่อยๆครับ หาบรรยากาศให้พี่น้องแถว ได้รับชมกัน ที่ว่าแบบว่าบรรยากาศหายังยาก
หาบ่ยากแล้วบ้านเฮาบ่มีแล้วบ้านเนาะขนาดนั้น
โอ้
เบิ่งนี่คอกงัวคอกควายกำลังเฮ็ดขึ้น
เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งบ้านที่ว่าเอาระเบิดเฮ็ดเสาเฮือนเนาะ
แม่นน่าสิบ้านนี่นะมะ
บ่
แม่นบ้านที่เพิ่นมีเสาระเบิดนั่นอยู่หลังใดอ่ะ บ้านที่เพิ่นเอาเสาระเบิดเฮ็ดเสาเฮือน บ่มีอ๋อบ้านหนาเนาะ
หมดเขาขายแล้ว
โอ้เขาเอาขายเบิด
โอ้ขายเป็นเศษ
กระบากนี่เขาเฮ็ดเสาเฮือน
โอ้ยังแต่แบบนี้
ขายเป็นเศษเหล็กเหมือนเนาะ
แม่นเวียดเขามาซื้อ
ทางพี่บ่ออก
แม่นเนาะ เวียดเขามาซื้อเบิด โอ้แถวนี้ดีเนี่ยถึงมีไฟฟ้าเนาะ
โอ้ แม่นโอ้
กำลังสิไปสอนได้นี่โอ้อยากเห็นเด็กหน่อยสอนเด้เนาะ
เด็กน้อยครับเด็กน้อยซ้ำนี่ก็หาสอนได้ไหมนะ
แม่นบ่นี่กำลังสิไปสอนได้นี่ โอ้ นี่ครับ กำลังสิไปสอนวะนี่แม่
เออ
ไปสอน
เออ
ไปสอนปลา
สอนอยู่ห้วยบ่คืออยู่ไสอยู่เซ่นี่บ่
อยู่ห้วยนี่อยู่ห้วยนี่
อยู่ห้วยอยู่เซ่ซ่อนบ่ได้แล้วเนาะอยู่เซ่เนาะ
เออนาสิสอนแบบทั้งขางคือน้องๆเขาเอาเห็นบ่ โอ้ได้ก็เดียวว่าไปได้แล้วกำลังสิวะ
กำลังเอาไปเอ้ย
ยังบ่ทันได้ปลาเด้อ
กำลังสิไปเนาะ
โอ้สาวน้อย สาวน้อยไปซ่อนปลา
นะครับวิถีชีวิตของเด็กน้อยแถวนี้
เอาแค่ลูก
ซ้ำนี่ก็หากินเป็นแล้ว
เอ็ดเอา
<laughs>
หาสอนได้แล้ว
เก่งเก่งเก่ง
หากินหากินได้
หาอยากหากินแล้วเก่งแล้วซ้ำนี่ก็ได้
หากินตัวเดียวได้แล้ว
ก็ไปน้ำ แม่บ่คือไปน้ำยาย
กับแม่ยาย
โอ้ไปกับแม่ยายเนาะ
เออไปกับยาย
อ้าวแม่ยายในชุบกอกมังกอก
โอ
อ๋อ
้
โอ้คัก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 
<laughs>
อันไหนดังสเตอร์รูอันไหน
โอ้กอกเด้อ
อืม
ดัง
สุดยอดเลย
อันไหนเยอะดัง
อืม
เบิ่งนี่สวิงนี่น้องเอาไปเฮ็ดนี่เนาะ
ตัวเอง
สอนตามไหนสอน
ตามหิน
น้องฟังเฮาบ่ออกเนาะ
โอ้บ่ออกเนาะ
น้องสิฟังเฮาบ่ออก
ว่า
อ๋อ
เขาโรงเรียนอยู่แต่ว่าเขาโรงเรียนอยู่ไหนเนาะ
โรงเรียนมันพักมื้อนี้
โอ้วันอาทิตย์เนาะ
หากวันผิด
พักวันเอก
เขาหมดอีกหน่อย
โอ้เนาะนี่ซ้ำนี่ก็จักทำมาหากินวันเสาร์วันอาทิตย์กะ
อ้าวช้ำนี่ก็เฮ็ดกินเอ้ยหากินเอ้ยหากินหาเฮ็ดหาเสียคือกัน
เฮา หากินหาอยากเนาะหาเฮ็ดเนาะ
เฮาก็บ่ได้บังคับเนาะแต่เขาเจ้าก็อยากเฮ็ด
เออแม่
เอาคันไปให้เฮ็ดลูกสำ
เออ
แม่น
นียันดำยันบ่ได้พัวนำเพิ่น
แม่นแม่นมันยังน้อยมันยังจะพาเฮ็ดลูกหลาลูกหลาแต่เขาเจ้านี่มักเฮ็ด
โอ้ แม่น
บ่ต้องบอกเห็นผู้ใหญ่เขาเฮ็ดเฮาก็
แม่น
อากาศดีครับ
อยากเฮ็ดคือเขาเจ้า
ไปทางใดก็สิเห็นกองไฟ
เออ
กินแล้ว โอ้แปลงรถไว้ โอ้แปลงรถครับบรรยากาศแบบบ้านๆครับ
ผม
บ้านกะตันเนาะไปทางหน้าในบ้านบางแง่
อัน นี้เฮือนพี่น้อง
แม่นบ่ โอ้ไปทางหน้านี่บางแง่น้อยเนาะ ถึงไปอีกก็เป็นบางแง่ไงเนาะ บ้านปังบ่ได้ก็มาบ้านนี้
อ่าเดี๋ยวเฮา
จะว่าไปเรื่อยๆเฮาสิบ่เว้าได้เฮาสิถือให้ซื่อ
เดี๋ยวเฮาตอนนี้เฮาเห็นเด็กน้อยเนาะ แต่ธรรมดาเพิ่นก็หากินขนมก็ยากยากอยู่ พอดีเฮาก็มีมาทอดมาหยังเนาะ
แม่ก็ให้ขนมเครม
เออกระแลมมีอยู่บ่ เทคมีมาบ่กระแลมน่ะ
นี่เฮือนนี่ก็เลย้
โอ เพิ่นมี
ก็เจ๊แต่
เบิ่งครับน้อยๆนี่
เอา
เอาว่าก็จะว่า กะเจ๊
ก่อนที่ไปสอนเด้อก่อนที่ไปสอน
จะแก้วบ่จะแก้วบ่
มันสุกน้ำมันได้แต่ปลาเด้
เออ
เออได้ขนมไปก่อน
ยังจะแก้วบ่ จะแก้วบ่
จ่าแก้ว
จ่าแก้วจ่าแก้ว
จ่าแก้ว
เขาว่าขนมเนี่ยบ่ฮู้จักเนาะ โอ้โหเนาะแต่บ่อยากเว้าเนาะ
เขาก็ฮู้คือกันเขาเห็น
เออ
โอ้
เอาผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้เด้อเด็กน้อย
เออผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเนี่ยแหละบ่เยอะ
ผู้ใหญ่ให้
<laughs>
ผู้น้อยเอาใส่ซอง
เออ เอา
ใหญ่ไอ้
เอา
ว่ามันเกิดเรียน
แล้วว่าผู้ใหญ่แล้วผู้เฒ่าก็นำเด้อว่าซั่น
เออผู้ใหญ่เนี่ยเจชีอันผู้ใหญ่แล้วมันมีความใหญ่เด้
<laughs>
เอาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เป็นกินเป็นคือกันเด้อเนาะ
อ้าวอันนี้ก็มากกว่าเท่า เมาก็จะได้กินขนมก็ไล่
เฮ้ย
ผู้เฒ่าให้กินหลาย
ผู้เฒ่าให้กินไล่ ไม่เท่า
ขอบใจลูกหลานเลย
เอาให้สร้างคนนั้นไหม
เออ
ขอบใจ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 
นี่จ้ะนี่ดิ
ไปขอบใจขอบใจที่ห่อ
อันนี้พ้นละครับเขาได้นี่นี่พ้นละครับ
ขอบใจ
ทีมงานเฮา
มาเล่นมาหยังกะมาแว่จังซี่ล่ะครับเด้อย่ำผ่านไปผ่านมาเฮากันติดจังซี่ล่ะเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะบ่ได้ยากบ่ได้หยังกัน
ไปสอนนี่จักชั่วโมงจังกลับ
บางทีก็1 โมงบางทีก็2 โมง
ปาดเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงได้พ่อกินกับพากันมาเนาะ
บ่ได้พอกินก็มาเอ้ยเมื่อย
โอ้ กระสันก็หาบ่ได้หิวข้าวก็มาคือเก่า
บ่แม่นว่าบ่ได้บ่มาเลย
อ้าวบ่ได้บ่ได้ละมาเอ้ย
เอา
สุดยอดสุดยอด
ครับผมตามนี้นะตามนี้เอา
เบิ่งข้างหน้าคุณอีก
เออ
ชมบรรยากาศ
ลูกสาวบ่นั่นโอ้ลูกสาวจักปีน่ะปีนึง
เบิ่งใน
ท้องปีโอ้
เบิ่ง
นี่เพื่อน
ส่วนมากเพิ่นสิใส่แต่แบบนี้เด้อนี่
นี่เขาว่าเอาเศร้าให้ระเบิดระเบิดเฮ็ดเศร้า
โอ้
อ๋อแต่บ้าน
ฟางบ่ ฟางระเบิด
นี่ครับพี่น้องเฮาเห็นเด็กน้อยก็แจกขนมไปพี่น้องเฮาเตรียม
เฮ็ดหยังเนาะ
<laughs>
เอากินหยังเนาะเนาะ
กินมะขาม
กินมะส้มโอ้กินมะส้มโอ้นี่สิไปเอาน้ำบ่คือมาเอาน้ำมากินโอ้มานั่งกินมะขามโอ้แล้วกินมะส้มครับ
โอ้ตุกน้ำตุกน้ำเราถือมากิน
โอ้
นี่แก้เผ็ดแก้เผ็ด
ย่านเพชร
นางน้อยนางน้อยแก้เผ็ด
เอาโลด
กินกับขี้เหี้ยเลยแล้วเนาะ
น้ำลายไหล
เออเป็นตาแซ่บ
เป็นจะแซ่บเป็นจะแซ่บเป็นจะกินครับ
ยามว่างเนาะ
น้อยๆนี่ก็กินเผ็ดได้บ่นี่โอ้เก่งๆเนาะเด็กหน่อยบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละ
แม่น
โอ้ขอบใจเด้อเข้าไปกันเด้อ
ขอบใจ
เลาะหมู่บ้านก่อนจักหน่อยหนึงเบิ่งครับบ้านนะส่วนมากเป็นผาไม้เตี้ยผาไม้พางเนาะไม้พางนี่เฮาก็บ่จักว่าคือไม้หยัง
ไม้ฟางบ้านเฮา
แปลว่าไม้หยัง
ไม้ไผ่ฟางไม้ฮวกไม้
โอ้
ประมาณนี้โอ้พี่น้องมาแต่ไสเนาะ
ไปเจ้าสิไปบ้านหยังเจ้าสิไปบ้านหยังบ้านคะแนง
คะแนน
ห่วยบ้านคะแนนไปทางนี้บ่
คือบ่มีนะเนาะ
ส่วนมากแถวนี้สิไปบ้านคูนบ้านปะลื่น ไปทางบ้านคูนบ่โอ้ผู้สาวมาแต่ไสนี่
มาแต่บ้านนั้นแหละเฮาไปทีเดียวบ่ฮู้ทาง
โอ้หลงทาง
โอ้ไปทะเล
เขาแล้วเขาบ่เจอ
ไปทะเลโดน
บ่เจอไปบ้านคูนบ้านปะลื่นได้ทางนี้แม่นบ่อยู่บ้านปะลื่นบ่คือบ้านคูนโอ้เลยไปอีกโอ้โหอาร์ตของหลายเนาะบรรทุกเป็น
มาแต่ทะเล
บ่แล้วบรรทุกผู้สาวงามมาจากทางใดเนาะ
<laughs>
เดินทางปลอดภัยเด้อสาวเด้อได้เด้อ ทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย โอ้สุดยอดสุดยอดครับบรรยากาศ
มาจนลืม
หลงทาง
ลืมบ้าน
เล่า
โอ้
เราไปเหตุการณ์งานจนเล่าลงบ้านลืมบ้านมาถามทางคน
อืม
คนเหมือนคนแปลกหน้า
<laughs> ตาม
ถามทางคนแปลกหน้าสองคนนี่เบิ่งหน้ากันมันไปทางใดวะสัตว์โอ
โอ้ <laughs> โอ้
เขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว
้ เฮ็ดปานบ้านเจ้าของเนาะไปไสนางบ่
แมนแมนแมน บอกเพิ่นจบเจือจักถือบ่ถือเนาะ
<laughs> โอ้
บรรยากาศครับ โอ้จะไปสอนบ่น่ะ
ใส่หมอง
ไปใส่หม่องบ่
บ่
โล
โอ้ เห็นอันนี้ไป
ตันตันนำหานำน้อยๆนะ
โอ้ไปตันน้ำน้อยๆเลยหาปลานี่สอน
โอ
บิดออกเนี่ย้น้ำห้วยน้อยๆเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้ โอ้ยตำหงไปแต่แซ่บเลยเฮ้ย
ตำมะฮุงใส่มะฮุง
เอาขนมเอาขนมกินกับตำหงเฮ้ย
เอาขนมกันนี่ เออเฮ็ดเด้อ
ฮะ ขนมก่อนเฮ้ยกินตำหง
เอาให้อ้ายนำเด้อคนหลานเด้อ
โอ้ครับ
โอ้ถือเข้าไปนำ
หาทำมาหากินครับเด็กหน่อยแบบนี้เนาะ เฮากะ สิเดินทางต่อครับเฮากะสิปิดคลิปซ้ำนี่เนาะเฮาสิ
ครับผมสลับ
มุ่งหน้าไปบ้านวังแยงเนาะ
ครับผมปิดคลิปซำนี้บ้านกะตันเนาะ
เนาะพี่เนาะ บ้านกะตันครับเฮาครับพี่เก่ง
ครับผม
The Story เนาะ
ครับผม
หรือว่าชื่อเต็มมันกับเสือเก่ง
เสือเก่ง The Story ครับผม
The Story เนาะ เฮากะพากันเขาเอิ้นหยังก็ เลาะซอกแซกไปทั่วทีบทั่วแดน
แม่นเฮ็ดปันบ้านเจ้าของ
แม่นกะเขาถามทางก็บอกเขาจะ
<laughs>
คือบ่ฮู้เนาะ ครับ
โอ้
คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับเฮาก็สิไป
ครับผมครับผมเอา
บ้านกันแย่งแล้วก็
พ่อบ้านหมู่บ้านต่อไปครับผมไป
ชมบรรยากาศ หมู่บ้านกันไปครับขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ